ครับไปไหนเข้าฐานเราเข้าด้วยกัน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ภาคบ่ายวันนี้ก็
ครับตามนี้เลยนะครับ
มาบรรยายภาคสนามให้กับเด็กสายชั้น ประถม2นะคะ เราต้องดูก่อน
แต่เงียบๆลูกสะอาด
นี่ <laughs> จะไหวไหม
สว่าง สงบ ลำดับต่อไปครับขอเชิญท่าน
เรา ไม่ต้องถามเด็กว่าเขาไหวไหม
อาจารย์
เพราะเขามีแรงที่จะสู้พวกเราอยู่แล้ว <laughs> พวกเรานี่จะสู้กับเขาได้ไหม
มีแรงแล้วเนาะ
ค่ะ
หมดแรงยัง
เราก็จะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะพระอาจารย์ใช่ไหมชั่วโมงหนึ่งเนาะ
ยังเนาะ
ก็ อาตมาก็ไม่ถึง
อ้าว เดี๋ยวตอนบ่าย
ไม่ก็พาเดินแล้วก็คุยนู่นคุยนู่นอ้าวไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนี้
เนี่ยนะ ตอนบ่ายเราแบ่งเป็น 4 กลุ่มแล้วทีนี้
ดู เมฆมืดมาแล้ว
มาดู
แต่ไม่แต่ถ้าเมฆมืดมามันขึ้นไปบนอุทยานได้นะ
นะวิทยากรประจำทีม นะวิทยากรจะมีอยู่
พาเขาไปเวียน3รอบ
สามพระ
ช้าๆลงมาก็ต้นโพต้นโพแล้วก็หิน
กับ 1คน
โยมนะ
พามา
หิน
คือ
นอนอยู่นี่นะ
เสร็จแล้วก็สิริมหามายา
พี่พราหมณ์นี่นะ เดี๋ยวจะให้เลือก
สิริมหามายาเสร็จแล้ว
เอาทีมหนึ่งทีมหนึ่ง
ฐานโน้นฐาน
ทีมหนึ่งยกมือ
ก็จะเกือบประมาณ5
อันนี้เลือกพระรูปไหน 1 2 3 4เลือกใครเลือกใคร1
แต่อย่างน้อยเขาก็เดินตามเราอยู่แล้วแล้วก็ โน่นนี่นั่นไป
2 3และ4พี่พราหมณ์ ถ้า ไปพี่พราหมณ์ พี่พราหมณ์มีช่อง YouTube ด้วย ไปออก YouTube ถ้าไป กับพระอาจารย์ใส่แว่นอาจารย์ใส่แว่นมีช่องโจม ถ่ายทอดผ่านช่องผ่านท่อ PVC
รับยาช่องไหนดี
เอาใครเอาเลือกใคร